งานนำเสนอเรื่อง ภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสาน บทที่ 1 ถึงบทที่ 7 บทที่ 1 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในประเทศไทย เริ่มกันที่ภาคเหนือ ภาคเหนือหรือดินแดนล้านนา เช่น เชียงใหม่ เชียงราย และน่าน มีผ้าเอกลักษณ์ของกลุ่มไทยยวนและกลุ่มไทลื้อ ผู้ชายสวมโจงกระเบนโชว์ลาย สักเน้นลวดลายตำแหน่งขา ผู้หญิงนุ่งผ้าซิ่นลายขวาง มีซิ่นตีนจกเฉพาะชนชั้นสูง ลวดลายที่เด่นคือ ลายลวง เช่น ลายน้ำไหล ลายเก็บมุก ลายมัดก่าน และนอกจากนี้ยังมีผ้าม่อฮ่อม หรือผ้าย้อมคราม และผ้าทอของชนเผ่า เช่น กะเหรี่ยง ไทใหญ่ ม้ง เย้า ที่มักประดับด้วยลูกปัดเพื่อความสวยงาม ผ้าทอลายเก็บมุก ภาคอีสาน ภาคอีสานมีผ้าฝ้ายและผ้าไหมที่โดดเด่นคือ ผ้ามัดหมี่ ผ้าขิด ลวดลายได้แรงบันดาลใจมาจาก สัตว์ พืช และสิ่งของ ผ้าซิ่นตีนจก โดยเฉพาะกลุ่มภูไทที่มีรายละเอียดงดงาม อีกอย่างคือ ผ้าแพรวา ใช้ห่มไหล่ในงานบุญ และผ้าแพรมน ผ้าจกสี่เหลี่ยม จะใช้ทำเป็นผ้าเช็ดหน้าหรือคลุมศีรษะนาค ผ้าไหมแพรวา ภาคกลาง เช่น สุโขทัยและอุตรดิตถ์ มีผ้าไทยพวนและผ้าไทยยวน บ้านหาดเสี้ยว สุโขทัย มีลายเรขาคณิตเช่น ลาย 16 ดอกตัด ลับแลอุตรดิตถ์เด่นที่ซิ่นตีนจก สีพื้นหรือมีลายเล็กๆ พื้นผิวเรียบ ตีนจกลายใหญ่ ทอจรดเชิงผ้า สีเอกรงค์สวยงาม ผ้าทอบ้านหาดเสี้ยว จังหวัดสุโขทัย ภาคใต้ ภาคใต้เริ่มที่นครศรีธรรมราช ผ้ายกนครหรือผ้ายกทอง ลวดลายยกพิเศษด้วยตะขอ สร้างความละเอียด สุราษฎร์ ผ้าพุมเรียงที่ประดับไม้ดิ้นเงินและดิ้นทอง ตรัง ผ้าสีนาหมื่น รวมลายลูกแก้ว สีแดงเหลืองโดดเด่น บริเวณปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ผ้าจวนตานีและผ้าปาเต๊ะ ใช้เทียนกันสี และต้องย้อมซ้ำหลายรอบ งานนี้เป็นงานละเอียดต้องอาศัยช่างพื้นบ้าน และไม่มีการผลิตแบบโรงงาน ผ้าพุมเรียงที่ประดับด้วยไหมดิ้นเงินและดิ้นทอง บทที่ 2 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอภาคอีสาน ผ้าทออีสานจะสะท้อนวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของแต่ละชาติพันธุ์และแต่ละกลุ่ม ผ่านลวดลาย สี และวิธีการทอผ้า เช่น มัดหมี่ ขิด จก โดยใช้ฝ้ายและไหมเป็นหลัก ผ้าทอไม่ใช่เพียงเครื่องนุ่งห่ม แต่เป็นเอกลักษณ์ที่บอกเล่าความเป็นมาของผู้คนในแต่ละท้องถิ่น กลุ่มชาติพันธุ์ในภาคอีสาน 1. ไทยลาว หรือไทยอีสาน ใช้ผ้าฝ้าย มัดหมี่ สีฉูดฉาด แต่งกายด้วยผ้าซิ่นและผ้าสไบ 2. ภูไท เด่นที่ผ้าซิ่นลายจก ลายขิด ใช้ผ้าครามและสีดำ 3. ไทดำ หรือลาวโซ่ง หรือไททรงดำ นิยมทำสีดำและเกล้าผมมวยสูง 4. กุลาหรือไทใหญ่ มีเอกลักษณ์โดยการไว้ผมยาว การสัก และนุ่งโสร่ง 5. กุย ล้วย หรือเขมรป่าดง ใช้ผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติ เน้นลายผ้าดั้งเดิม 6. เขมรถิ่นไทย เด่นเรื่องผ้าไหมโฮ ฮับปรม ฮันลุยซีม 7. ไทยย้อ ซิ่นต่อหัวซิ่นใช้เข็มขัดเงิน 8. ไทโส้ ใช้ผ้าคามหรือผ้าแถบ 9. ไทแสก ใช้ผ้าทอสีดำหรือผ้าทอสีคราม 10. ไทข่าหรือบรู มีลักษณะคล้ายขอมโบราณ ใช้ผ้าเตี่ยวหรือผ้าซิ่น 11. กะเริง ใช้ผ้าคามทอด้วยมือ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทอผ้า ใช้กี่หรือหูกในการทอ อุปกรณ์เฉพาะเช่น ไม้หลาบ ไม้สอด หรือโฮงมัดหมี่ วัสดุที่ใช้ได้แก่ ฝ้ายและไหม ฝ้ายจะมีลักษณะเบาเย็นสวมใส่สบาย ส่วนผ้าไหมจะมันวาวยืดหยุ่น ทอเป็นผ้าหรู วิธีการสร้างลวดลาย จกใช้กับเข็มเส้นด้าย ขิดใช้ไม้สะกิดเส้นด้ายให้ยืน มัดหมี่มัดเส้นด้ายก่อนที่จะนำไปย้อม ประเภทของผ้าทอ ผ้ามัดหมี่ใช้เวลามาก ลวดลายซับซ้อน ผ้าขิดลายจากการสะกิดเส้นยืน ผ้าแพรวา ลายผสมขิดและจก ผ้าผืนใช้เส้นไหมหรือฝ้ายสีเดียว ผ้าสไบใช้ในงานบุญ งานบวช ผ้าโสร่งนุ่งของผู้ชายใช้ในงานพิธี ผ้านุ่งใช้ในชีวิตประจำวันและพิธีแต่งงาน บทที่ 3 ประวัติความเป็นมาและผ้าทออีสานตอนบน ประวัติและความเป็นมาของผ้าทอภาคอีสานตอนบน ซึ่งแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ ได้แก่ ตอนบน 1 และตอนบน 2 ครอบคลุมจังหวัดอย่างบึงกาฬ อุดรธานี เลย หนองคาย หนองบัวลำภู มุกดาหาร สกลนคร และนครพนม ผ้าทอของอีสานตอนบน ถือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมายาวนาน ผ่านเทคนิคการมัดหมี่ การขิด การจก และแพรวา แต่ละจังหวัดมีลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น บึงกาฬมีผ้าลายหมากเบ็ง เชื่อมโยงกับตำนานพญานาค และมีภูมิปัญญาการย้อมผ้าด้วยโคลนนาคี เลยมีผ้าลายดอกฝ้ายเมืองเลย ที่สะท้อนอดีตการปลูกฝ้าย หนองคายมีลายผ้านาคใหญ่ ที่เชื่อว่าคุ้มครองผู้สวมใส่ ส่วนอุดรธานีมีผ้าลายก้นหอยที่เกี่ยวพันกับตำนานคำชะโนด ในกลุ่มตอนบนสอง นครพนม มีผ้ามุกที่ลวดลายเลื่อมเหมือนไข่มุก มุกดาหารมีผ้าลายแก้วมุกดา รวมลายโบราณหลายแบบ และสกลนครที่โดดเด่นด้วยผ้าย้อมคราม จากภูมิปัญญาดอนกอยที่ใช้สีธรรมชาติ และป้องกันแสงแดดได้ ทั้งหมดนี้ไม่เพียงสะท้อนศรัทธาและวิถีชีวิตของชุมชน แต่ยังสร้างรายได้ และเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ผ้าทออีสานตอนบนมีคุณค่า และควรค่าแก่การอนุรักษ์ พัฒนาต่อยอดให้ร่วมสมัยต่อไป บทที่ 4 ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลาง สำหรับผ้าทอภาคอีสานตอนกลาง ครอบคลุมด้วยจังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดร้อยเอ็ด ถือเป็นผ้าทอที่สะท้อนทั้งความเชื่อ วัฒนธรรม และความสามัคคีของชาวบ้าน จังหวัดกาฬสินธุ์มีชื่อเสียงเรื่องผ้าไหมแพรวา ได้รับการยกย่องว่าเป็นราชินีแห่งไหม นิยมใช้ในงานบุญและพิธีสำคัญ ขอนแก่นมีผ้าลายแคนแก่นคูน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญและมิตรภาพ พร้อมทั้งยังมีผ้าที่เก่าแก่กว่า 200 ปีที่เรียกว่า ผ้าหน้านาง มหาสารคามโดดเด่นด้วยผ้าลายสร้อยดอกหมาก และยังมีลายเฉพาะถิ่นตามแต่ละอำเภอ ร้อยเอ็ดมีผ้าไหมลายสาเกต ที่นำลายมัดหมี่โบราณ 5 ลายมาทอรวมกัน แทนความสามัคคีของผู้คนทั้งจังหวัด ทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาอีสานตอนกลาง ที่ยังคงคุณค่า สร้างรายได้ และควรอนุรักษ์สืบสานต่อไป บทที่ 5 ความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนล่าง อีสานตอนล่างแบ่งออกเป็นสองกลุ่มจังหวัดได้แก่ กลุ่มนครชัยบุรินทร์ เช่น นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ และกลุ่มราชธานีเจริญศรีโสธร เช่น อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร และอำนาจเจริญ แต่ละจังหวัดมีผ้าทอประจำถิ่นที่สะท้อนเอกลักษณ์เช่น จังหวัดนครราชสีมา มีผ้าทอหางกระรอกสีแสดที่เกิดจากการทอไหม ตีเกลียวจนเหลือบเงา เหมือนขนของหางกระรอก จังหวัดชัยภูมิ มีผ้ามัดหมี่คั่นขอนารี ที่สืบทอดมาตั้งแต่ยุคพญาภักดีชุมพล ส่วนบุรีรัมย์มีผ้าหางกระรอกคู่ และผ้ามัดหมี่ตีนแดง ที่แสดงถึงอัตลักษณ์ไทยเขมร และสุรินทร์มีผ้าโฮลและผ้าอัมปรมที่เก่าแก่กว่า 2,000 ปี ในกลุ่มราชธานีศรีโสธร จังหวัดอุบลราชธานี มีผ้ากาบบัวที่รวมเอาลักษณะเด่นจากซิ่นทิว มัดหมี่ ขิด และจกไว้ด้วยกัน ศรีสะเกษมีผ้าลายลูกแก้วที่ใช้การย้อมจากดินภูเขาไฟ และสมุนไพรท้องถิ่น ยโสธรมีผ้าลายยศสุนทร หรือผ้าลายลูกหวายที่เป็นภูมิปัญญาการทอขิด และอำนาจเจริญมีผ้าลายตะขอสลับเอื้อ ซึ่งเคยได้รับรางวัลพระราชทาน จะเห็นได้ว่าผ้าทออีสานตอนล่างไม่เพียงแต่เป็นเครื่องนุ่งห่ม แต่ยังสะท้อนประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต ความเชื่อ และความงามของศิลปหัตถกรรมไทย ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบสานต่อไป บทที่ 6 การเรียนรู้วัสดุและการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ การเรียนรู้วัสดุและสีธรรมชาติ สีธรรมชาติเป็นสิ่งที่คนไทยรู้จักและใช้มาแต่โบราณ โดยการนำพืช หรือเปลือกไม้ รากไม้ รวมถึงแร่ธรรมชาติ มาแปรรูปเป็นสีน้ำ เพื่อย้อมเส้นด้ายหรือผืนผ้า กระบวนการย้อมสีจะเริ่มจากการเตรียมน้ำ ด้วยการต้มให้อยู่ที่อุณหภูมิประมาณ 65-80 องศาเซลเซียส จากนั้นนำเส้นด้ายลงไปแช่และโยกขึ้นลง เพื่อให้สีซึมเข้าไปในทุกเส้นใยอย่างสม่ำเสมอ แล้วนำมาตากให้แห้ง ตัวอย่างสีจากแหล่งธรรมชาติเช่น สีแดงจากครั่ง ดอกคำฝอย หรือราก สีน้ำเงินจากต้นคราม สีม่วงจากลูกหว้า และสีเหลืองจากขมิ้นชันหรือแก่นขนุน ซึ่งนอกจากจะได้สีสันที่สวยงามแล้ว ยังปลอดภัยและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม การย้อมสีธรรมชาติไม่เพียงแต่เป็นเทคนิคการผลิตผ้า แต่ยังสะท้อนภูมิปัญญาและความเชื่อที่สืบทอดกันมาของชุมชนไทย ดังนั้นสีธรรมชาติจึงเป็นทั้งศิลปะ มรดกวัฒนธรรม และสิ่งที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ต่อไป บทที่ 7 การเรียนรู้การย้อมผ้าจากการใช้สีสังเคราะห์ ในอดีตมนุษย์ใช้สีย้อมจากธรรมชาติมานานกว่า 5,000 ปี แต่ละสีเหล่านั้นมักซีดและจางง่าย จนกระทั่งในปี พ.ศ. 2399 วิลเลียม เพอร์กิน นักเคมีชาวอังกฤษ ได้ค้นพบสีสังเคราะห์ครั้งแรกโดยบังเอิญ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาสีและความสดสวยให้คงทนมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันมีการผลิตสีสังเคราะห์มากกว่า 8,000 ชนิด โดยสีย้อมมีหลายประเภท เช่น สีแอซิดที่ใช้สำหรับไหมและขนสัตว์ สีไดเรกที่ใช้ย้อมใยเซลลูโลสได้โดยตรง สีรีแอคทีฟที่คงทนต่อการซักล้าง และสีดิสเพอร์สที่ใช้กับเส้นใยสังเคราะห์ และนอกจากนี้ยังมีการนำสีสังเคราะห์มาใช้ในเทคนิคการมัดย้อม ซึ่งเป็นการผูกหรือพับ หรือหนีบบางๆส่วนของผ้าเพื่อกั้นไม่ให้สีติด ทำให้เกิดลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น ลายขดหอย ลายริ้ว หรือสัญลักษณ์พีซซึ่งกลายเป็นแฟชั่นนิยมทั่วโลก ดังนั้นการย้อมผ้าด้วยสีสังเคราะห์ไม่เพียงแต่ทำให้ผ้าทอนั้นมีสีสันที่สวยงาม สดใส และคงทนต่อการซักหรือตากแดด แต่ยังช่วยเพิ่มความหลากหลายให้กับวงการทอผ้าได้อย่างมาก เพราะสีสังเคราะห์สามารถผลิตได้ในเฉดสีที่หลากหลายกว่าสีธรรมชาติ และยังสามารถควบคุมความเข้ม ความอ่อน และการผสมผสานให้เกิดโทนสีใหม่ๆ ได้อย่างแม่นยำและสม่ำเสมอ สิ่งนี้จึงได้เป็นข้อเปรียบเทียบสำคัญ ทำให้การออกแบบสิ่งทอไม่ถูกจำกัดเพียงเฉพาะโทนสีดั้งเดิมของสีตามธรรมชาติ และนอกจากนี้ การใช้สีสังเคราะห์ยังเป็นแรงผลักดันให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ในเชิงศิลปะและการออกแบบ ศิลปินนักออกแบบและช่างฝีมือ สามารถใช้สีเหล่านี้ในการสร้างลวดลาย เทคนิคการย้อมแบบใหม่ๆ หรือการผสมผสานที่แตกต่างกันออกไป จนเกิดเป็นผลงานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทั้งยังเปิดโอกาสให้เกิดการทดลองและพัฒนา และการต่อยอดไปสู่การผลิตเชิงพาณิชย์ที่กว้างขวางยิ่งขึ้น กล่าวได้ว่าการย้อมผ้าด้วยสีสังเคราะห์ไม่ได้มีประโยชน์เพียงด้านความงามและความคงทนเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดประตูให้กับความคิดสร้างสรรค์ไร้ขีดจำกัด และเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ ทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับสากล